บ
เอ้ยเอาเพลงอะไรครับมาลืมเลย เอาเพลงอะไรครับพี่
ขอกินน้ำก่อนนะ
ได้นี่นี่นะ พี่ชิชาดาครับรับเพลงอะไรดีครับ ขอเพลงอะไรดีครับเดี๋ยวร้องให้ฟังแล้วร้องให้ฟัง จะร้องให้ฟัง นะครับแหล่เป็นปะครับ <laughs> เขาเพิ่งแหล่ไปตะกี้เอง เอาเพลงอื่นได้ไหมเอาเพลงอื่นได้ไหมฟอร์ดเพิ่งแหล่ไปตะกี้เอง แหล่เอาเฉพาะแหล่พูดไม่ค่อยเก่งไม่เดี๋ยวให้พี่ชิชาดาขอนะ เพราะพี่ชิชาดาเป็นคนสั่งเดี๋ยวฟอร์ดให้พี่ชิชาดาเป็นคนขอแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวส่ง เท่าไหร่นะคือ39ใช่ไหม
อืม
3 เพลงอะไรก็ได้ครับเพลงอะไรก็ได้ ปลาหมึกอร่อยไหมลูกยังไม่ได้กินเลยครับแม่ ยังไม่ได้กินเลยครับ เพลงเอาแทนเอาเพลงอะไร
ไม่สด
พูดไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยวลองเพลงนี้ให้ฟังดีกว่าหากจะตายก็ตายไปแล้ว คนทนได้ทุกที ได้ทุกที นี่ ร้องนิดหนึ่งพอนะครับ พร้อมพร้อมพร้อม พร้อมพร้อม ไหนแทนเอาตัวมาอีกตัว <laughs> เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังก่อน 1 2 3เจ็บและช้ำมากี่ครั้ง พลาดและพลั้งมากี่หน สวัสดีครับคุณน็อต หากจะเป็นเธออีกสักคน มันก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร หากเธอคิดทำอย่างนั้น หากจะทิ้งกันก็คงตามใจ เจ็บยังไงคงไม่ตายเพราะฉันต้องอยู่อีกนาน หากจะตายก็ตายไปแล้ว เจ็บอีกทีจะสักเท่าไหร ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้งจะช้ำแค่ไหนไม่เห็นตายสักที หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุกที ใจมันแกร่งและพร้อมจะรับคราวนี้ก็คงไม่ตาย ขอบคุณมากครับ สวัสดีคุณน็อตชะด้วยนะครับคุณน็อตชะไปหรือยังเอ่ย มวลเสย มวลเสยครับตัวนี้ครับพี่ ขอบคุณพี่ชิชาดาด้วยนะครับสวัสดีคนดู900คนนะครับพี่ ใครสนใจ Adidas ตัวนี้นะครับของแท้นะครับตัวนี้สภาพดีมากสภาพดีสุดๆเลย
นี่ว่า
เพราะมากขอบคุณครับตื่นเต้นด้วยฟอร์ดแบบ
ไซส์ M ไซส์ M
ไซส์ M ครับพี่
อันนี้
อ่ะถือ
อะไร
เดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้พี่ชิชาดาก่อนเสียงดีมากเลยค่ะขอบคุณครับ ร้องเพราะจังเลยร้องเป็นแบบของตัวเองด้วยใช่ใช่ครับตัวนี้เคยเอาไปรายการ แฟนฉันวัดประหลาดแต่ว่าไม่ได้ร้องครับเสียดายมาก สวยมาก แล้วอะไรครับคุณฆ่าไม่ตาย ตบมือให้รัวๆเลยค่ะขอบคุณครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับฝากเอ็นดูเด็กคนนี้ด้วยนะ
อก46ยาว 24
สีเหลืองที่แม่จองไว้ราคาเท่าไหร่เธอเขาลืมอ่ะ
320
320ครับ320ครับผม แม่โอเคครับคุณชิชดา390บวก57เท่ากับ
นี่ไซส์ M
440เป็นสีอะไรนะเธอ
นี่ไซส์ M อก46ยาว 25 ผู้หญิงสวยๆ
โอ้ยพี่อุดส่งรูปมา มือสองเหรอคะตัวนี้แบบเอามือสองไหมเธอ
มือสองมือสอง
มันเป็นมือสองสภาพดีอะครับพี่แต่บางตัวก็มือหนึ่งเลยครับบางตัวแบบได้มามือหนึ่งเลยตัวไหนที่ขายแพงๆอ่ะจะได้มามือหนึ่ง นั่นแหละครับตัวนี้ออกอย่างคะน้องใจเดี๋ยวสักครู่นะครับ0 2 4 3 3
เนี่ยพี่สีน้ำเงินคู่กัน
5 9
อันนี้เป็นแขนสั้นน้ำหนึ่งแขนยาว
ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่รีบ
โคตรหล่อ ไซส์ L เหมือนกันครับ หล่อมาก
ทีหลุดหาไม่เจอไม่เป็นไรครับเสียงหายเสียงหายแล้วครับมัวแต่ตอบแชทอยู่ครับ ได้ครับไม่เป็นไรครับ เสียงหายเหรอครับ มาวันนี้ ขออีก3ตัวพอเดี๋ยวจะแบบ ไปหาอะไรกินละ
นี่ตัวนี้
อาดิดาสสีออกขาวๆนวลๆตัวนี้เท่าไหร่เธอ
ยากอะไร
อก44ได้ไหมแขนสั้นสีฟ้าราคาเท่าไหร่
ได้ครับ44เดี๋ยวผมวัดให้แป๊บนึงครับพี่
ได้ครับได้
เดี๋ยววัดให้ชัวร์ๆเลย
ต้องติดราคาไว้ที่เสื้อจะได้ไม่ลืมได้ครับบางตัวก็ลืมครับใช่
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับ
ขอบคุณครับคำแนะนำขอบคุณสำหรับคำแนะนำครับเดี๋ยวจะไปปรับปรุง
อกได้44 46
เอ้ยผู้หญิงใส่ได้ไหมคะผู้หญิงใส่ได้ครับผู้หญิงใส่ได้ เจอระขอบคุณครับ
แขนสั้นตัวนี้อก44
ขอบคุณ
46ครับผม
4446 คือไซส์อะไรไซส์ L เหรอ
ไซส์ L ไซส์ L ยาวประมาณ26 27
มาน้ำเงิน2ตัวนี้ครับ750
เนี่ย ถ้าเอาแขนสั้นแยกตัวนี้ 300ครับสับแขนสั้นแยก
5 อ่ะ700
ถ้าเอา2ตัว700ถ้าเอาแขนสั้นแยก300
อ่ะโอเค
ไซส์ L พอดีครับ เนี่ย feel นี้เลย
2ตัว7ครับ
เนี่ยถ้าแขนสั้นธรรมดา300ครับตัวนี้ไอรัสใหม่กิบครับตัวนี้
เธอเรา
โคตรเท่
พี่แพรรี่ไปไหนพี่แพรรี่อยู่บ้านครับเธอเราต้องแบบมีอันนี้แล้วถ้าขายได้เราต้องเต้นแล้ว
ไม่ แขนสั้นไซส์
แขนยาวน้ำเงินอกเท่าไหร่คะแขนยาวน้ำเงินอกเท่าไหร่คะอันนี้ไซส์แทนรับจบดิ
L พอดีครับผม
รับจบ
สองตัวที่ออกผมเต้นเลย
อ่ะสองตัวนี้ออกเต้นเลยครับมา700มา เอาไงอ่ะ ไม่เต้นถ้าไม่เต้นโดนนะ FC เขาวีนแรงด้วย ร้องเพลงเขมรค่ะได้มาได้ตอนนี้ทำได้หมดแหละครับ <laughs> ร้องเพลงเขมรได้มาเลย อะไรวะเพลงอะไรวะ จัดเอ้ยจัดจัดเอ้ยนอตาเองเอ้ย มาครับ2ตัว700ครับใครสนใจมา ไม่ไปช่วยพี่แพรรี่กันตรึมเดี๋ยวเปิดก่อนกันตรึมเขมร แป๊บหนึ่งนะครับ กันตรึมเขมร กันตรึม กันตรึมเขมร present เสื้ออีกสิครับ แทนหมดยัง
นี่ตัวนี้
มาตัวนี้มาลงมา
ไปใส่
เธอนี่แหละมาใส่ไปเลย สวยดี
ตอนนี้มี Adidas ผมเป็น
แม่เอา อยากดูคนเต้น
อันนี้ไม่เอาจริงไหมครับอันนี้เป็น Adidas สีครีมออกครีมครับขาวครีมจะมีแถบตรงนี้
แทน
แล้วก็มี <laughs> โลโก้ Adidas ตรงนี้ครับผมอันนี้ไซส์
กันตรึมมัน
L ครับแล้วมีกระดุมด้านข้างอย่างเงี้ย
เพลงอีสานใต้
นี่กระดุมด้านข้าง
เดี๋ยวลอง
นี่ไซส์ L เป็นออกขาวครีมครีมนะครับ ใส่แล้วเท่นะแล้วก็มีโลโก้ด้านหลังใหญ่ๆ Adidas ข้างหลังเห็นไหม
เพลงอีสานตัวนี้สวยตัวนี้มันเป็นแบบสกินแบบสีแบบอันนี้เนาะ
ใช่
เนี่ยสวยเลย
ผู้หญิงใส่สวยเนี่ย
นี่ Adidas อยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่นี่ มีแถบตรงนี้ด้วย แบบเดียว มีกระดุมตรงนี้
พี่ฟอร์ดขายเซ็กซี่มาก เอ้ยแอบดูขาอ่อนคนอื่นนะแหม มีผ้าร่มไหมเฮ้ยนี่ผ้าร่มนี้ผ้าร่มนี้แทนอยู่หน้ากล้องก่อนเดี๋ยวให้มันเป็นแทน
ผ้าร่มแป๊บหนึ่งครับฟอร์ดหาอยู่ครับ
มีเดี๋ยวเอาจากตู้เลย
ตอนนี้ใครรับ500 บาทนะครับผมแต่สวยมากเนี่ยไอดาร์แถบมีกระดุมตรงนี้ใหม่มาก
เอ้าอยู่ไหนวะ เฮ้ยผ้าร่มอยู่ไหนวะโอ้นี่ผ้าร่มอยู่นี่ ผ้าร่มอยู่นี่
แล้วก็มีลายด้านหลังด้านอย่างนี้ครับ
ผ้าร่มอยู่นี่ผ้าร่มอยู่นี่
โคตรเท่
โคตรเท่โคตรไรอ่ะ
ตัวนี้โคตรเท่ใครรับ500 บาทนะครับผม
นี่ผ้าร่ม
ฟอร์ดไปหาพาร่มอยู่เลยครับ
นี่ แทน
ผ้าร่มไนกี้ครับ
นี่ผ้าร่มเอาไปเลย เอาป่ะ
ผ้าร่มไนกี้ครับ ขอที่มาดิ
ไหน ทำไม
เขินๆอ่ะ
มาครับมาแล้ว นี่เดี๋ยวใส่ผ้าร่มให้ดูมา ผ้าร่มสีฟ้าสวยด้วย
แบบนี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ ไซส์อะไรตัวนี้ไซส์ XL ไหม ตัวนี้ไซส์ประมาณ XL ตัวนี้ XL ใช่ XL ผ้าร่ม
Adidas ไม่คิดหรือเปล่า
นี่ สองตัวเท่าไหร่
500
สองตัว500มาครับสองตัว500
ไนกี้ครับผมกี้สองตัวเลย
นี่ผ้าร่มครับผ้าร่มสองตัว500 บาทมา เท่าไหร่คะ XL ครับตัวนี้ไซส์ XL ครับ
XL กับ L ครับ
เท่าไหร่2ตัว500ครับผม2ตัว500 บาท ไหนใครลองกุยกุย
กี้
Sit down please
แบบ เป็นไนกี้สองตัวครับผมเป็นไซส์ L เนี่ย
ถ้าแยกครับ350ถ้าเอา2ตัว500อ่ะ จบเลย
อาจจะมีคราบเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานเพราะมันเป็นเสื้อวินเทจมือสองครับผมตัวนี้นี่เป็นผ้าร่มวินเทจมือสอง
ใช่ครับไซส์ XL นะครับอุ้ยแต่
โคตรเท่มากเลย
ที่แทนใส่ก็สวย
อาจจะมีเรื่องสีเล็กน้อยๆนะครับผมแค่มองไม่เห็นนะครับ
อุ้ยแต่สวยจริง
เท่
สนใจไหมครับสนใจตัวไหนไหมครับ
เท่จัด
ไซส์ L มีไหม
ตรงเนี้ย L ครับผม L มี Adidas ตัวนี้
ตัวนี้ไซส์อะไร
L
L ตัวนี้ไซส์ L ครับตัวนี้ XL ครับผม เพื่อนฟอร์ดมีแฟนยังคะ
มีแล้วครับผม
วันนี้ยังไม่มีในไลฟ์นี้ยังไม่มี หยอก
ครับ Adidas Adidas มี Adidas ผ้าขาวนวลๆนี่สวยมากนะครับ แล้วก็มีแขนสั้นดาร์ที่เป็นไซส์ L แขนสั้น Adidas
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาลงให้นะครับ มีเก็บปลายทางไหมครับยังไม่มีเลยครับพี่เพราะว่าฟอร์ด ไม่มีความรู้เรื่องเก็บปลายทางเท่าไหร่ ดีครับน้องเสื้อสวยใช่ครับพี่ต้องมาอุดหนุนผมแล้วแหละ สวยจริง
โคตรเท่พาโลโคตรเท่
พี่แพรรี่ไม่เข้าไลฟ์ด้วยเหรอครับพี่แพรรี่ไม่ว่างครับเมื่อกี้โทรไปน่าจะเข้าห้องน้ำอยู่ <laughs> แต่ที่แทนใส่สวยเลย
ใช่
สน